สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ ก็ยังคงอยู่กับต้นไม้รอบๆบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้มา เปลี่ยนไม่ใช่ไม้ใบไม่ใช่ไม้ดอกแล้วกันเนาะวันนี้มาที่สมุนไพรกันบ้างดีกว่าค่ะ สมุนไพรพื้นบ้านของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็รู้จักกันดีเนาะอันนี้ก็คือต้นกระชายนั่นเองค่ะ ค่ะกระชายเนี่ย เป็นไม้เง่านะคะ เป็นลักษณะเง่าวันนี้พามา ปลูกกระชายกันดีกว่าค่ะ ที่บ้านป่าเนี่ยปลูกไว้1ตะกร้าตรงนี้นะคะ ก็ ปลูกมา3ปีแล้วนะคะ ก็ปลูกครั้งเดียวเลยไม่ต้องปลูกซ้ำอีกเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆหน้าฝนทุกๆฤดูฝนเนี่ยเขาก็จะงอกต้นขึ้นมาแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ เง่าเขาอยู่ใต้ดินเนาะเดี๋ยวก็จะมาแงะเง่าแล้วก็ย้ายไปปลูกอีกกระถางหนึ่งให้ดูค่ะ เอาละค่ะก็แงะขึ้นมาได้แล้วนะคะ กระถางเนี่ยมัน3ปีแล้วดินมันก็เลยเริ่มแน่นนะคะแงะยากนิดนึง เนี่ยค่ะนี่ก็คือ กระชายนั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้เหมือนว่าเง่ากระชายมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปปลูก ใหม่นะคะ นี่ก็ได้เหมือนกัน ค่ะแล้วเราก็เอามาเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาลงปลูกใหม่กันนะคะ ตอนที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยมันจะเป็นเง่ากระชายแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาเง่านั่นแหละค่ะมาปลูกได้เลยก็คือเอาวางบนดินแล้วก็กลบหน้าดินบางๆนะคะคือไม่ต้องหนามากนะคะกลบหน้าดินสักประมาณ 1-2 นิ้วก็พอค่ะ แล้วเขาก็จะแทง ขึ้นเป็นต้นแล้วก็เป็นใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกครั้งเดียวเลยค่ะปีต่อๆมาเขาก็จะขึ้นมาเองไอ้ของเก่ามันก็จะฝ่อแห้งไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ มีเง่ากระชายขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาดินกลบหน้าบางๆพอค่ะ ค่ะก็ดินกลบประมาณนี้นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทีเดียวไปเลยค่ะช่วงนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะวางที่ ลำไรไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปวางแดดจัดนะคะ เท่านี้เองนะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการปลูกกระชายนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีต้นกระชายที่บ้านน่ะ ก็ไปซื้อเหง้ากระชายค่ะ จากตลาดนั่นแหละค่ะ มาปลูกแบบนี้เลยนะคะ ก็ฝังเหง้าลงในดินแล้วก็กลบดินรดน้ำค่ะ แล้วก็ สักประมาณ 1-2 สัปดาห์เขาก็จะงอกต้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลูกครั้งเดียวเลย ไม่ต้องไปปลูกซ้ำนะคะ ค่ะวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ